สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องรักใสๆหัวใจราเมนย้อนกลับไปก่อนเกิดเรื่องพระเอกกำลังขับรถเลยคิดถึงคำพูดของนางเอกที่บอกว่าเพลงนั้นไม่ใช่เพลงธรรมดาเขาจึงขับรถกลับมาซื้อเพลงที่ร้านและบังเอิญได้ยินแฟนเก่ากำลังเถียงอยู่กับเมียของเขาและบอกนางเอกว่าแม้จะใส่กางเกงขาสั้นเธอก็ยังดูธรรมดาคังฮยอกก็มาหาซื้อเพลงเหมือนกันและเขาก็ได้เห็นพระเอกต่อว่าแฟนเก่าอยู่เขาเห็นนางเอกเดินออกไปแต่เพราะเขาไม่คิดว่านางเอกจะอยู่ในห้องน้ำหญิงเลยเดินจากไป ผิดกับพระเอกที่มั่นใจว่านางเอกต้องมาแอบร้องในห้องน้ำผู้หญิงแน่นอนเขาจึงเข้าไปหาเธอจนเจอและบอกว่าอย่ามาร้องไห้เพราะผู้ชายคนอื่นต่อหน้าเขาจนพระเอกกับนางเอกเกิด spark กันพระเอกเลยก้มลงจูบคังฮยอกมันได้ยินและเห็นเลยชกปากพระเอกไปหนึ่งหมัดและต่อว่าแล้วพานางเอกออกไป พระเอกเช็ดเลือดที่ปากด้วยความโกรธนางเอกเรียกคังฮยอกคุณเสาไฟช่วยปล่อยฉันก่อนได้ไหมคะฉันเจ็บนะทำให้คังฮยอกมีสติขึ้นถามเธอยังห่วงใยเจ็บหรือเปล่าเขาให้นางเอกกลับไปก่อนด้านมาอุนก็ร้อนใจที่ไม่มีใครรับสายปล่อยให้เขาอยู่กับยอนอูที่กำลังถักผ้าพันคอและเอามาใส่ให้เขาทำให้มาอุนกลัวยอนอูจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขา นางเอกมาวาดรูปไข่ร้องไห้และคิดถึงคำพูดพระเอกที่ไม่ให้เธอร้องไห้เพราะผู้ชายคนอื่นทำไมเขาถึงบอกเธอแบบนั้นทำไมเขาต้องโกรธขนาดนั้นด้วยยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจเลยสั่งบะหมี่กินแก้เครียดแต่ก็ดันร้อนจนกินไม่ได้เลยคิดถึงคำพูดของคังฮยองที่บอกว่าเธอเซ็กซี่และเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่จะถูกจูบในห้องน้ำได้แล้วทำไมนายเสาไฟถึงโผล่มาในห้องน้ำแล้วทำไมเขาต้องชกพระเอกด้วยยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยเลยจะกินบะหมี่แต่ก็ร้อนอีกแล้วนางเอกพูดกับไข่หรือว่าพระเอกจะ แล้วเธอก็หันไปพูดกับตะเกียบหรือว่านายเสาไฟจะเอ๊ะหรือว่าทั้งสองคนจะชอบฉันวันต่อมานางเอกก็เริ่มพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอคิดเป็นความจริงหรือเปล่าเธอเลยลองใจพระเอกก่อนแต่วันนี้ดูเหมือนพระเอกจะนิ่งๆไปเธอเลยลองใจคังฮยอกดูบ้างแต่เขาก็ไม่แสดงอาการจนพระเอกมาคังฮยองเลยให้เขาช่วยล้างต้นหอมเมื่อสองหนุ่มเผชิญหน้ากันต่อหน้านางเอกทำให้เธอรู้สึกกลัวเพราะอาจเกิดศึกขึ้นมายิ่งเห็นพระเอกยกมือเหมือนจะต่อยนางเอกก็รีบมาห้ามอย่านะอย่าเลยแต่พระเอกกลับหยิบต้นหอมมาล้างทำให้นางเอกยกมือค้างแกล้งเมื่อยและช่วยกันล้างผักต่อไป แต่ก็สงสัยพวกเขาสองคนคงจะไม่ผิดใจกันเพราะฉันใช่ไหมเพราะอีกคนบอกว่าฉันฮอตและอันตรายส่วนอีกคนก็ลากแขนฉันออกมาแต่ทำไมรู้สึกเหมือนพวกเขาต้องการหลบหน้าฉันและถูกพวกเขาเมินอย่างสิ้นเชิงหรือว่าฉันคิดผิดทำเอานางเอกมึนหนักไม่เข้าใจทั้งสองหนุ่มจนพระเอกเดินเข้ามาฉันมีเรื่องบางอย่างจะถามเธอหน่อยนางเอกทำเสียงอ่อนๆเรื่องอะไรหรอแล้วทั้งสองก็มองตากันปิ๊งปิ๊งพระเอกถามหัวไชเท้าดองอยู่ไหน ทำเอานางเอกถึงกับทรุดผิดหวังอย่างแรงแต่คิดได้ว่าเขาบอกว่าเธอเซ็กซี่เลยทำท่าอ่อยและพูดเสียงหวานหัวไชเท้าดองเหรอคะอยู่ในตู้เย็นนะคะและทำปากอ่อยให้เขาเห็นความเซ็กซี่ทำเอาพระเอกถึงกับกลืนน้ำลายเรียกเธออย่างอ่อนโยนฉันมีเรื่องอยากจะบอกตรงๆนะแต่ว่า มันมีพริกติดที่ฟันเธอน่ะนางเอกถึงกับหน้าเหวอรีบปิดปากมาแปรงฟันด้วยความโมโหทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ขณะที่ยืนบ่นคังฮยอกก็พรวดพราดเข้ามาจนเธอต่อว่าให้เขาหัดเคาะประตูบ้างถ้าเธอทำธุระส่วนตัวอยู่จะทำยังไงแต่เขาก็บอกว่าเซ็กซี่และเขาก็ดูจะห่วงเธอมากนางเอกเลยอ่อยเขาดูบ้างคังฮยอกก็ถึงกับกลืนน้ำลายลงคอไปฮึกใหญ่เรียกที่รักพวกเด็กนอนกันหรือยังเนี่ยแล้วเขาก็ปิดประตูฉันไม่อยากทำแบบนี้แต่ว่ามันแล้วเขาก็เข้าไปใกล้นางเอกจนตัวชิดกันและบอกว่ามันจำเป็นจริงๆที่ต้องทำแบบนี้แล้วเอานางเอกจับไปตรงกระเป๋ากางเกงนางเอกปิดตาด้วยความเขินอายคิดว่าเขาต้อง featuring เธอแน่ๆแต่พอดึงขึ้นมากลับเจอกับยาระบายเขาเปิดโถส้วมบอกให้เธอจัดการซะเต็มที่ไปเลยแล้วเขาก็ออกไปปล่อยให้นางเอกยืนงงที่มาทำให้อยากแล้วจากไป คังฮยอกออกมาเจอพระเอกพระเอกเลยเอาใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลให้และเขารีบจ่ายมาคังฮยอกถามที่เขาใช้มันบ่อยๆเพราะภรรยาเขาใช่ไหมหรือมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องใช้มือมีค่านั่นเพื่อภรรยาของเขาพระเอกบอกฉันต้องการภรรยาของนายเพราะปัญหาส่วนตัวเหมือนฉันอยากจะใช้หนี้ให้กับเธอคังฮยอกถามถ้าหนี้นั้นจบนายคงไม่มาหาเธออีกใช่ไหมพระเอกอึ้งไปคงไม่มีวันนั้นพระเอกถามคังฮยอกบ้างที่ทำแบบนี้เพราะอะไรนายไม่ใช่คู่รักของเธอและไม่ใช่สามีตัวจริงนายมีเหตุผลอะไรที่ทำตัวเป็นผู้ปกครองของเธอแบบนั้นคังฮยอกบอกเพราะเขาได้ให้สัญญาไว้กับพ่อของเธอและแม่ของฉันว่าจะปกป้องเธอรวมทั้งเรื่องอื่นๆที่ตามมาด้วยสัญญาเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งก็เหมือนกับหัวใจของฉันพระเอกบอกว่าเขาหัวโบราณแทนที่จะรักษาสัญญาทำไมไม่เอาเวลาเก็บใบเสร็จนั้นไปแล้วก็ไปเดทกับเธอดีกว่านางเอกได้ยินทุกอย่างที่ทั้งสองคนพูดกันทำให้เธอยิ่งคิดหนักพระเอกไม่เข้าใจทำไมพ่อถึงชอบฟังเพลงพ่อเลยบอกว่าถ้าวันหนึ่งเขารักใครสักคนเธอก็จะกลายเป็นโลกทั้งใบ ถ้าเขาเจอผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะเข้าใจในหัวเขาก็จะมีเพลงดังขึ้นมาพระเอกก็มานั่งงงไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พ่อพูดใช่สิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่าที่มองไปทางไหนก็เห็นแต่ภาพนางเอกผุดขึ้นมาในหัวหรือว่าเขาเกิดอาการช็อกเพราะเจอของแปลกและเขากับเธอก็ไม่มีเพลงที่เคยฟังด้วยกันพระเอกเลยมั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่ไม่นานเขาก็คิดถึงตอนที่เขากำลังจะจูบนางเอกจนคิดว่าเขาเป็นบ้าเขาพูดกับตัวเองแล้วเขาก็สงสัยว่าเขาซื้อเพลงมาทำไมจนน้องหงขาวแนะนำให้เลือกฟังเพลงจากมือถือด้านมาอุนก็บอกนางเอกที่พระเอกทำตัวแปลกๆเพราะเขาอาจชอบพี่ก็ได้นางเอกก็ไม่เชื่อคังฮยอกให้ทั้งสี่คนจับคู่ฝึกทำรามยอนด้วยกันทำรามยอนให้คู่หูตัวเองเป็นพิเศษแล้วคังฮยอกก็จัดการเลือกคู่ให้แต่สุดท้ายมาอุนก็ต้องคู่กับยอนอูอยู่ดีทั้งคู่เลยต้องมานั่งตอบคำถามของกันและกันว่าใครชอบอะไรเป็นพิเศษส่วนพระเอกก็นั่งเลือกเพลงฟังอย่างมีความสุขคังฮยอกทำอาหารไปก็หลับไป ด้านนางเอกก็คู่กับพระเอกทั้งคู่เลยต้องมาถามกันว่าชอบอะไรบ้างแต่สิ่งที่พระเอกชอบก็คือรถของเขาส่วนสิ่งที่เขาไม่ชอบกินก็คือนางเอกนางเอกเลยดุทำให้พระเอกอยากรู้ว่าตกลงเธอชอบอะไรเขาเลยพานางเอกมาที่ที่พวกเขาทั้งสองคนมีความทรงจำด้วยกันเพราะอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงยังมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาเรื่อยๆนางเอกถามทำไมล่ะฉันเต้นเวฟให้นายดูในผับแล้วคราวนี้จะพาฉันไปเต้นบนดวงจันทร์หรอพระเอกบอกเรื่องที่ไม่น่าเชื่อได้เกิดขึ้นแล้วแล้วฉันก็ทำเรื่องต่างๆที่ไม่น่าเชื่อไปแล้วด้วยเลยอยากจะลองเชื่อเพลงบ้าๆนี่ดูบ้างฉันอยากรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงกับเธอเขาเข้าไปใกล้ๆนางเอกแล้วค่อยๆใส่หูฟังให้แล้วฟังเพลงด้วยกันถึงแม้มันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นแต่มาลองฟังเพลงของเรากันดูว่าความรู้สึกที่ฉันมีกับเธอมันตรงกับเพลงอะไรเรื่องนี้มันกวนใจฉันมากฉันเลยต้องตัดสินใจทำแบบนี้หลังจากฟังเพลงพระเอกบอกความรู้สึกที่ฉันมีกับเธอก็คือความอับอายเพราะเธอเป็นคนแรกที่ทำให้ฉันรู้สึกอายและช็อกอย่างรุนแรงเกิดมาก็เพิ่งรู้สึกแบบนี้ทำให้นางเอกรู้สึกเสียใจเลยยื่นไข่ให้เขาถ้าหิวก็ต่อกินแล้วกันไข่ต้มนะนางเอกคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เขาแสดงกับเธอแต่มันกลับจบง่ายๆเธอถามตัวเองว่าคาดหวังอะไรอยู่พระเอกเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่ได้ชอบนางเอกก็มีความสุขและหายเครียดขับรถกลับบ้านยังมีความสุขเขาเห็นไข่ที่นางเอกให้เธอบอกว่าเป็นไข่ต้มเขาเลยเอามาเคาะกับหัวแต่มันกลายเป็นไข่ดิบทำให้เขาโกรธนางเอกเรียกเธอเสียงดังกับฟ้าร้องนางเอกกลับมาคุยกับคังฮยอกเรื่องที่เขาสัญญากับพ่อของเธอว่าจะปกป้องเธอตอนนี้เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ต้องการเป็นภาระใครนายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้คังฮยอกถามฉันไม่ต้องทำหน้าที่สามีจำเป็นแล้วใช่ไหมนางเอกบอกให้เขาไปเขาถามจริงหรอแล้วอุ้มนางเอกขึ้นไปนั่งทำเอานางเอกหวั่นไหวไม่น้อยคังฮยอกถามถ้าฉันไม่ได้แสดงเป็นคนดูแลเธอก็ได้ใช่ไหมงั้นฉันก็ไม่ต้องอดทนแล้วสินะฉันจะไม่ห้ามใจตัวเองอีกต่อไปแล้วเขาก็ค่อยๆเข้าไปจูบเธอด้านพระเอกก็นั่งมองด้วยความเสียใจ พระเอกรู้สึกไม่พอใจที่เห็นคังฮยอกกำลังจะจูบนางเอกทั้งที่เขาคิดว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอแค่ความอับอายเท่านั้นแต่ทำไมเขาถึงรู้สึกเสียใจยังบอกไม่ถูกขณะที่เขากำลังจะจูบลงบนริมฝีปากของนางเอกเธอก็ดันจามใส่หน้าเขาจนคังฮยอกหัวเราะบอกว่านางเอกคงเป็นหวัดแล้วให้รีบเข้าบ้านไป แล้วเขาก็อุ้มนางเอกลงมาแล้วลูบหัวเธออย่างอ่อนโยนทำเอาพระเอกถึงกับเศร้านางเอกร้อนวูบวาบจนต้องมาหายาทานเธอบอกมาอุนตอนนี้รู้สึกเหมือนคลื่นสึนามิกำลังซัดเข้าหาเธอส่วนคังฮยอกก็มาออกกำลังกายกลางดึกเพื่อเตรียมรับความพร้อมคลื่นสึนามิที่กำลังจะเข้ามาด้านพระเอกก็นอนเสียใจอยู่ในรถตอนนี้นางเอกรู้แล้วว่าคังฮยอกรู้สึกยังไงกับเธอขณะที่นางเอกกำลังพร่ำเพ้ออยู่ในห้องน้ำข้างนอกก็มีคนรอเข้าคิวจนฉี่จะราดอยู่แล้วคังฮยอกแซวคุณภรรยาสวยมากจนทำให้การจราจรติดขัดเลยทำเอานางเอกเขินแล้วมายืนอายม้วนอยู่ข้างนอกจนพระเอกมาเห็นเธอตกใจที่เห็นเขามาแต่เช้าเขาเลยอ้างว่ามาทำเมนูใหม่กับเธอและทั้งสองก็นั่งคิดเมนูกันพระเอกบ่นดูเธอหน้าตาหมองคล้ำเหมือนไม่ค่อยได้นอนเลยนางเอกเฉยเฉยเมื่อคืนอ่านหนังสือดึกไปหน่อยทำให้พระเอกไม่พอใจพานติอาหารที่นางเอกคิดทุกอย่างจนเธอทนไม่ไหวตะคอกใส่หน้าเขาว่าชอบบิดเบือนเรื่องอยู่เรื่อยไปกินโดนัทเกลียวมาหรือไงถึงได้ปีนเกลียวอยู่ได้ทำให้เขาหงุดหงิดและเดินออกไปพระเอกถามคังฮยอกว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นายชอบเธอจริงๆหรอทำเอาคังฮยอกเขินมาถามอะไรตรงๆแบบนี้ฉันก็อายเป็นเหมือนกันนะจากนั้นก็อายม้วนเข้าไปหลบในเสื้อพระเอกก็งงว่าเป็นอะไรของเขาขณะที่นางเอกกำลังนวดแป้งคังฮยอกก็เอาผ้ากันเปื้อนมาผูกที่เอวให้นางเอกทั้งสองใกล้ชิดกันจนแทบจะกอดเอวเธอพระเอกที่นั่งดูอยู่ก็โมโหจนมือสั่นส่วนนางเอกโดนแบบนี้เข้าไปก็ใจสั่นหวั่นไหวเอานิ้วมาเกาคางด้วยความเขินพระเอกทนไม่ไหวเข้ามาทุบโต๊ะจนนางเอกตกใจ ถามว่าจะไปไหนพระเอกตะคอกใส่จะไปล้างมือยืนเกาคางอยู่ได้สกปรกจริงๆเลยจากนั้นพระเอกก็ขับรถออกไปด้วยความเร็วจนแป้งกระเด็นใส่ตามาอุนกับยอนอูเข้าเต็มๆพระเอกถามยอนอูนายรู้ไหมแค่เห็นบางคนใกล้ชิดกับคนอื่นแล้วตาของเขาแทบจะลุกเป็นไฟมันแปลว่าอะไร ยอนอูเลยแกล้งล้อจนพระเอกเผลอพูดพอฉันเห็นบางคนอยู่กับคนอื่นมันรู้สึกร้อนไปทั่วเหมือนกับรถไฟกำลังจะเล่นเข้ามาที่หน้าอกของฉันมันหมายความว่ายังไงกันแน่ยอนอูเลยฟันธงนี่คืออาการหึงหวงอย่างแน่นอนพระเอกก็ถึงกับเหวอหึงหรอมาอุนเห็นน้องหงขาวมากับผู้ชายคนอื่นเลยเข้าไปหาและบอกว่าเขาเป็นแฟนของน้องหงขาวชายหนุ่มคนนั้นบอกว่าเขาเป็นพี่ชายที่เธอรู้จักทำให้มาอุนน้อยใจ จนถามเธอว่าถ้าเขาไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตาเธอจะรู้สึกยังไงน้องหงขาวตอบว่าเธอคงไม่โกรธมาอุ่นเลยงอนไม่ยอมให้ตุ๊กตาเธอแถมบอกว่าต่อไปตุ๊กตาตัวนี้จะเป็นของเขาน้องหงขาวก็ถึงกับขำด้านพระเอกก็ถึงกับเปิดพจนานุกรมดูว่าหึงแปลว่าอะไรขณะที่ดูนางเอกเขาเข้ามาเรียกแต่เพื่อให้แน่ใจเขาเลยแอบฉีกพจนานุกรมไปดูขณะที่พระเอกนั่งมองนางเอกเขาก็คิดถึงคำพูดที่ยอนอูบอกว่าเขากำลังหึงนางเอกอยู่เวลาไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาก็เป็นบ้าทนเห็นเขาอยู่กับคนอื่นไม่ได้เกลียดมากถ้าเขาสบตาหรือหัวเราะกับคนอื่นนั่นแสดงว่าเขาชอบเธอเขาแล้วพระเอกเห็นเธอสั่งเท้าไก่มากินก็ตกใจผู้หญิงกินของพวกนี้ได้ยังไงนางเอกบอกถ้านายจะคิดเมนูก็ต้องรู้การกินของเธอรู้ถึงรสชาติของความอร่อยของเท้าไก่พระเอกเลยตอบว่าเพราะเธอเป็นแบบนี้ทำให้เขามีอาการแปลกๆพระเอกถามเธอกับคังฮยอกเป็นอะไรกันนางเอกตอบเป็นพี่ชายที่รู้จักกันทำเอาพระเอกตกใจเก็บอาการไม่อยู่ถ้าแบบนั้นเธอคงอยากเดทกับพี่ชายด้วยใช่ไหมนางเอกบอกใช่กำลังคิดอยู่พระเอกหัวเราะเธอนี่สุดยอดจริงๆไหนเคยบอกว่าความรักไม่ได้เปลี่ยนรุ่นได้เหมือนกับมือถือเธอบอกว่าความรักมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอนางเอกตอบก็กำลังจะเริ่มแล้วไงความรักน่ะเริ่มจากตรงนี้เหมือนเดิมฉันจะไม่ปล่อยให้หัวใจของฉันต้องรออีกต่อไปถ้ามีใครทำให้ใจของฉันเต้นได้ฉันก็จะเริ่มก่อนฉันไม่อยากกินรามายอนที่ร้านคนเดียวอีกต่อไปแล้วเพราะรามายอนจะอร่อยกว่าถ้าเรากินกับคนอื่นพระเอกถามเธอจะกินและปรุงรามายอนกับคนที่รู้จักงั้นหรอนางเอกบอกคนคนนั้นต้องเป็นลูกผู้ชายไม่เหมือนบางคนที่ใช้เครื่องมือตัดสินไม่มีทางเลยพระเอกไม่พอใจงั้นก็กินให้เยอะไปเลยเพราะไม่รู้ว่าที่เธอกินจะพอสำหรับสองคนหรือเปล่าเพราะเธอมันก็แค่คับเอ นางเอกได้ยินก็โมโห ด้านมาอุ่นก็มานั่งโมโหน้องหงขาวพี่ชายที่รู้จักงั้นหรอไม่นานก็ได้ยินพระเอกคร่ำครวญและพูดว่าพี่ชายที่รู้จักเหมือนเขาเลยแล้วมาอุ่นก็สงสัยที่เห็นเขาตี้อกอยู่อย่างนั้นทำให้เขานึกถึงใครบางคนแต่พอคิดได้ก็รู้ว่าเหมือนตัวเขาเลยมาอุ่นเลยมาถามยอนอูว่าพระเอกชอบนางเอกใช่ไหมแต่ยอนอูก็ไม่ยอมตอบส่วนพ่อก็เตือนพระเอกให้เลิกชอบนางเอกเพราะทั้งสองไม่เหมาะสมกันเพราะนางเอกเปรียบเสมือนข้าวบานๆส่วนเขามันไข่ปลาคาเวียร์รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากผสมไข่ปลาคาเวียร์กับข้าวพระเอกถามมันจะเกิดอะไรขึ้นหรอครับพ่อตอบเขาจะถูกหัวเราะเยาะเหมือนกับพ่อเพราะผู้หญิงที่มีกลิ่นคาวบานๆไม่ชอบกลิ่นเงินไม่ว่าจะพยายามยังไงสุดท้ายเธอก็จะกลับไปที่เดิมของเธอพระเอกตอบพ่อไม่ต้องห่วงเพราะเขาไม่ชอบอาหารแบบนั้นเหมือนกันนางเอกคิดจะจริงจังกับคังฮยอกเลยถามว่าเขาอายุเท่าไหร่จะได้ไปดูดวงคังฮยอกเลยบอกว่าเขาเกิดปีระกา นางเอกเลยนึกถึงพระเอกเพราะเขาก็เกิดปีระกาเหมือนกันทำให้นางเอกโมโหที่เขาไม่ยอมบอกอายุจริงๆเพราะเธอไม่อยากทายผิดเหมือนตอนที่ทายอายุพระเอกคังฮยอกเข้าไปบอกไม่ต้องสนเรื่องอายุหรอกเพราะเป็นพ่อพันธุ์ที่ฟิตปังอยู่แล้วขอตัวไปนอนก่อนนะเพราะไม่งั้นอาจจะเป็นอันตรายกับเธอได้แล้วลูบหัวนางเอกยังเอ็นดูทำเอานางเอกถึงกับเคลิ้มนางเอกเอาเรื่องที่คังฮยอกจีบเธอเล่าให้รุ่นน้องฟังรุ่นน้องได้ฟังก็บอกให้นางเอกยั่วเขาไปเลยรุ่นพี่ก็ดีใจด้วยพระเอกไปอ่านพจนานุกรมตกลงอาการของเขาเรียกว่าหึงจริงหรอเขาเลยมาที่ร้านเพื่อหานางเอกยอนอูเลยบอกว่านางเอกไปดูหนังกับคังฮยอกพระเอกก็ถึงกับตาลุกวาว นางเอกออกเดทกับคังฮยอกทั้งคู่พากันซื้อขนมและกินไอศครีมอย่างมีความสุขแล้วชวนกันไปดูหนังพระเอกกระวนกระวายใจอยากไปหานางเอกแต่โดนมาอุนขวางไว้เพราะเขาไม่เชื่อว่าพระเอกจะชอบนางเอกจริงๆพระเอกเห็นเพื่อนมาหาเลยรีบขับมอเตอร์ไซค์ไปหานางเอกทันทีมาอุนก็รีบซิ่งจักรยานตามพระเอกไปโดยไม่สนใจน้องหงขาวที่ยืนอยู่พระเอกซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยความกระวนกระวายมาอุนก็ตามมาติดๆขณะที่นางเอกนั่งดูหนังคังฮยอกก็จับมือเธอและพูดว่าพอได้จับมือเธอแล้วเหมือนได้ใจเธอไปด้วยเลยทำเอานางเอกเขินหน้าร้อนวูบวาบพระเอกจอดรถก็รีบวิ่งขึ้นไปหานางเอกส่วนคังฮยอกก็ออกมาซื้อกิ๊บติดผมให้เธอเพราะเห็นว่าเธอชอบกะจะเอาไปเซอร์ไพรส์พระเอกพยายามมองหานางเอกจนเจอเขาถอดหมวกออกนางเอกตกใจที่จู่ๆพระเอกก็ไม่ยืนอยู่ตรงหน้าพระเอกจับมือนางเอกแล้วพาเธอออกไป มาอุนจะเข้าไปห้ามแต่โดนน้องหงขาวมาขวางไว้นางเอกต่อว่าที่พระเอกทำแบบนี้เธอจะกลับไปหาคังฮยอกพระเอกเลยเอาหมวกใส่ให้นางเอกโวยวายคิดว่าตลกมากนักหรอฉันไม่ใช่คนแบบนั้นพระเอกเลยดึงเธอมาจูบแล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้นในหูนางเอกอีกครั้งก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่เก้าและสิบก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะว่าผู้ชายสองคนที่ตกหลุมรักนางเอกตกลงเธอจะเลือกใครกันแน่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ